ฮัลโหลโบ โบจะถึงหรือยังเนี่ย อ้ายไม่อยู่แน่นอน ถึงอยู่ก็ไม่รู้ จ้ะรีบมา พี่คิดถึงโบจะแย่อยู่แล้ว เอ้า โบเข้ามาก่อนจ้ะ ไปเดี๋ยวไปนั่งโซฟานะแล้วก็
แล้วแฟนพี่อ่ะ
ไม่อยู่อ่ะก็เห็นออกไปวัดกับคนข้างบ้านเนี่ย
จริงเหรอ
อืมน่าจะมีเวลาอีกนาน อืมพี่ไม่ได้เจอตั้งนานนะคิดถึงแทบแย่เลยเนี่ย
จริงเหรอคะ
อืม แต่ข้างบนเนี่ยหน้าต่างน่าจะปิดไม่แน่นไปช่วยพี่ปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหม ไปนะ
บ้านไหนเหรอคะ
บานนู้นเลยจ้ะ ขอบคุณนะที่มาช่วยปิดหน้าต่าง
ถ้ามีบ้านไหนยังไม่ได้ปิดอ่ะบอกฉันอีกได้นะคะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกบานเลยจ้ะ เฮ้ยแพลว ทำไมจะขึ้นบันไดไม่บอกพี่อะจ๊ะ
พี่บูม ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่ขึ้นบันไดเองแพลวก็คลำคลำทางเอาอะค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่เอาผ้าไปเก็บในตะกร้าก่อนเนาะแล้วมานั่งรอก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะนั่งตรงนี้นะจ๊ะระวังนะระวังนะ นี่นะแพลวนะ ตามไป เดี๋ยวพี่มานะพี่เอาผ้าไปใส่ตะกร้าก่อนนั่งรอพี่ตรงนี้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
วันนี้กลับไปก่อนแล้วกันนะ
ยังไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยอะ
งั้นเดี๋ยวพาไปกินร้านอาหารหรูๆก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวมีของรางวัลให้ด้วย
ก็ได้ค่ะแต่เมื่อไหร่พี่จะเลิกกับเขาสักที
จริงๆพี่ก็อยากเลิกอะนะ แต่ว่าเขาอะรวยมาก และอีกอย่างหนึ่งพ่อเขากำลังจะตายแล้วด้วย แล้วเขาได้มรดกทั้งหมด พอได้มรดกทั้งหมดเนี่ย พี่ก็จะได้ไปด้วยไง แล้วเราก็จะสบาย
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันกลับก่อนก็ได้
ไว้เดี๋ยวพี่เอารางวัลไปให้นะ แล้วมาช่วยพี่ปิดหน้าต่างนะ
ฉันแค่อยากอยู่กับพี่บ้างอะ
ก็พี่บอกแล้วไงพี่ว่าต้องดูแลนางนั่นอยู่อะ
แล้วจะยังไงเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ก็คงต้องอยู่นี่ก่อนแล้วกัน ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ แต่แค่อย่าเสียงดังแค่นั้น
ไม่รู้แหละแต่ฉันอึดอัดอะพี่
เอางี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน พี่มีของขวัญให้อะ อ่ะเข้าบ้านก่อนเลย
ก็ได้
แพลว พี่กลับมาแล้วจ้ะ
พี่บูมกลับมาแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวพี่เปิดน้ำให้
ค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ พี่บูม ไปทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เรื่อยๆอะจ้ะ แต่ก็เหนื่อยๆอยู่ช่วงนี้
ลำบากพี่แย่เลยนะคะที่ต้องมาดูแลคนตาบอดแบบแพลว
อืม ไม่ลำบากหรอกจ้ะสำหรับแพลวอ่ะ พี่ทำได้ทุกอย่างแหละ
ขอบคุณพี่มากนะคะที่คอยดูแลแพลว แพลวรักพี่นะคะ แพลวเชื่อใจพี่มากเลย
พี่ก็รักแพลวนะจ๊ะ แล้วก็ ขอบคุณนะที่เชื่อใจพี่
ค่ะ
ไปจ้ะงั้นเดี๋ยวแพลวขึ้นไปพักกันดีกว่า
ค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาขึ้นไป ไปจ้ะ ค่อยๆเดินนะนะ มองทางนี้ ค่อยๆเดินนะ หันกันแล้วก็ค่อยๆนั่ง โอเค
นี่พี่เปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมเหรอคะ ทำไมกลิ่นเหมือนน้ำหอมผู้หญิงเลยคะ
พอดีเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมใหม่อะจ้ะ มันก็เลยอาจจะดูเหมือนน้ำหอมผู้หญิงอะมั้งแต่พี่ว่ามันหอมดีพี่ก็เลยใส่อะจ้ะไม่มีอะไรหรอก แพลวไม่เชื่อใจพี่หรอ
เปล่านะคะ
พี่อะ ไม่มีทางทำร้ายความเชื่อใจของแพลวหรอก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์งานก่อนนะแพลวก็พักผ่อนถ้ามีอะไรก็ เรียกพี่ได้ตลอดนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มานะ
ค่ะ
ทำไมไปนานจัง
มาแล้วจ้ะ
กว่าจะมา
ก็ลีลาคุยอะไรก็ไม่รู้น้ำเน่าข้างบนเนี่ย
แล้วไหนอะของที่จะให้ฉันอะ
รอหน่อยสิจ๊ะ เตรียมมาแล้ว เนี่ย ลองเปิดดูสิ
หุย
ชอบไหมจ๊ะ
ไหนพี่ลองใส่ให้ฉันสิจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเป็นอะไรเนี่ย เออ แพลวเป็นไรไหมจ๊ะ
ขอโทษทีนะจ๊ะพี่บูมพอดีว่าฉันทำน้ำตกอะจ้ะพอจะลงไปเก็บก็ดันสะดุดล้มอะจ้ะ
แล้วทำไมไม่เรียกพี่เราเวลาจะดื่มน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย
ก็ฉันไม่อยากกวนพี่นี่จ๊ะ
จริงๆก็ไม่กลัวหรอกนะยังไงพี่ก็ต้องดูแล เราให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ฉันกลัวว่ามันจะไปขัดจังหวะพี่อะจ้ะ
ขัดจังหวะ ขัดจังหวะอะไรจ๊ะ
ก็ขัดจังหวะเวลาที่พี่ทำงานไงจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะก็เรียกพี่ได้ตลอดแหละ จะได้ไม่เจ็บตัวไง
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวพี่พาไปนั่งข้างบน อ่ะค่อยๆลุกนะ นั่งก่อนจ้ะค่อยๆนั่งนะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วจ้ะพี่กลับไปทำงานเถอะจ้ะ
อ่าจ้ะแต่ถ้ามีอะไรก็เรียกพี่ได้ตลอดเลยนะ
ค่ะ
เลยจะหมดเวรหมดกรรมแล้ว จะตักให้นะ อืม กินเยอะๆนะ
กว่าจะได้กินข้าวด้วยกัน เลื่อนมาตั้งหลายรอบ
จะทำไงได้ จะทำไงได้อะ พี่ก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอก แต่เพื่อมรดกไง เข้าใจไหม กินกันต่อเถอะอย่าพูดเลยเสียอารมณ์ แพลวจ๊ะทำไมลงมาเนี่ยแพลวไม่บอกพี่ล่ะ
อืม แพลได้กลิ่นหอมๆอะค่ะพี่บูมกินข้าวอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่จ้ะแต่พี่กำลังจะเรียกแพลวอยู่พอดีเลยอะ ก็เลยว่าจะเตรียมอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียกแพลวนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปนั่งกินข้าวด้วยกันไหมล่ะ
ค่ะ
จ้ะ นั่งก่อนจ้ะ ค่อยๆนั่งนะ จ้ะเก้าอี้ เดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ไปเอาน้ำมาให้
ค่ะ
อ่ามาแล้วจ้ะ เดี๋ยวพี่นั่งข้างๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อืมนี่เอาน้ำมาให้จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่บูม
อ่ะไม่เป็นไรจ้ะ ค่อยๆตักนะ
ค่ะ
มีไก่แล้วก็มีแกงเขียวหวานด้วยเดี๋ยวพี่ตักให้เนาะ
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ เอาจานไปเก็บแล้วก็ไปเติมน้ำก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เออ
พี่บูมคะ
เออพี่ขอโทษจ้ะเอองั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ ไปเอาผ้ามาเช็ดให้ก่อนนะ
ค่ะ
มานี่เลย ทำแบบนั้นทำไมเนี่ย
ก็ฉันหมั่นไส้มันอะ
แต่ถ้ามันรู้มาล่ะมรดกเราจะได้ไหม
ก็มันมองไม่เห็นอยู่แล้วจะกลัวอะไร
แล้วถ้ามันรู้ขึ้นมา เราจะต้องกัดก้อนเกลือกินกันอะ โอเคเหรอ วันหลังอย่าทำแบบนี้อีก
อืม
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหล
วันนี้มาหาพี่ที่บ้านไหม
ฉันไม่อยากไปเลยอะพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแพลวนะเดี๋ยวพี่จัดการให้วันนี้ ไม่มารบกวนเราแน่นอน
แน่ใจนะว่าจะจัดการได้อะ
แน่ใจสิ แต่ถ้ามาวันนี้ พี่มีของขวัญให้ด้วยนะ
อืม ก็ได้ค่ะ
รีบมาล่ะ
โอเคค่ะ
กลับมาแล้วเหรอคะพี่บูม
กลับมาแล้วจ้ะนี่ ทานอะไรหรือยังอะ
ยังเลยค่ะ
เหมือนพี่จำได้ว่า สั่งน้ำหวานมาให้ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้เนาะ
ได้ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
มาแล้วจ้ะชาเขียวเย็น เดี๋ยวพี่แกะให้ก่อนนะ
ค่ะ
กลิ่นชาเขียวหอมมากเลยนะเนี่ย นี่ซื้อร้านโปรดของเราเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ เรียบร้อย อืม ว่าแต่ อยู่บ้านคนเดียวนี่เบื่อไหมจ๊ะเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
พี่ขอโทษนะที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแพลวเข้าใจค่ะ
อืมไม่เป็นไรพี่ก็จะพยายามดูแลแพลวให้เต็มที่นะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะนี่จ้ะ ชาเขียวได้ละ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวพี่ออกไปคุยงานแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มให้หมดเลยนะ พี่
ได้ค่ะ
ตั้งใจมาซื้อมาให้เรา
ทำไมบ้านมืดจังอะ
พี่จัดการเรียบร้อยแล้ว
แน่ใจนะว่าเรียบร้อยอะ
แน่ใจสิ
แล้ววันนี้ฉันต้องเงียบๆอีกปะเนี่ย
ไม่ต้องเงียบจะเสียงดังเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก
แล้วไหนอะของขวัญที่มีบอกจะให้อะ
นี่ไงล่ะจ๊ะของขวัญที่พี่จะให้ ลองเปิดดูสิ รับรองว่าถูกใจ
โอ้โหเส้นใหญ่กว่าเดิมอีกอะเนี่ย ขอบคุณนะพี่
มึงไปช่วยพี่ปิดหน้าต่างบนห้องดีกว่า หลับแล้วเห็นไหม ขนาดเปิดไฟยังไม่ตื่นเลย
ให้มันได้อย่างนี้สิ อีบอด
พอแล้ว เรามาต่อเรื่องของเราดีกว่า
อีบอดอะมันจะสู้ฉันได้ยังไง มีพี่จักรจี้อะตรงเนี้ย โอ้ยพี่เบาๆหน่อย โอ้ย โอ้ย ลืมของซะได้ เฮ้ย เปิดไฟเองได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดินดูโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เอ้า สรุปตาบอดจริงปะวะเนี่ย ซวยแล้ว โอ้ย เมื่อไหร่พี่บูมจะมาวะเนี่ย โอ้ย
เอ้า ทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะ
นี่พี่ เมียพี่อะตาบอดจริงปะเนี่ย
ก็บอดจริงสิ ทำไมอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้พี่ ฉันน่ะจะเข้าไปเอาของ แต่ฉันเห็นเมียพี่เดินลงบันได แล้วก็ ดูโทรศัพท์ แล้วก็จัดของนู่นนี่นั่น เหมือนไม่ได้เป็นคนตาบอดเลยพี่
ไร้สาระนะที่ผ่านมาก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าตาบอดจริง
งั้นพี่ก็พิสูจน์สิ
แพลวจ๊ะ ดีว่าพี่อยากจะให้แพลว เซ็นสัญญาเช่าบ้านให้หน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะปากกา ส่วนสัญญาอยู่นี่นะ เดี๋ยวเซ็นตรงนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ
แพลวไม่เซ็น นี่พี่คิดว่าแพลวโง่เหรอ อันเนี้ยมันไม่ใช่สัญญาเช่าบ้าน มันเป็นใบสัญญาโอนกรรมสิทธิ์อะ
แพลวไม่ได้ตาบอดเหรอ
แพลวหายนานแล้ว แล้วก็รู้เห็นความชั่วของพวกแกแล้วด้วย อยากได้นะใช่ไหมสมบัติอะ อยากได้นะใช่ไหม อยากได้นะใช่ไหมของพวกเนี้ย งั้นก็เอาไปทั้งทองทั้งผัวเฮงซวยของฉันเลย พวกแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง สวมเขาฉันมานานแค่ไหนแล้ว
คุณก็จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะยังไงคุณก็ต้องแบ่งมรดกให้พวกเราอ่ะ
เสียใจด้วยนะ บ้านหลังเนี้ยและมรดกของฉันน่ะ ฉันทำเรื่องให้กลายเป็นการกุศลหมดแล้วฮะ
แล้วทำอย่างนี้จะได้อะไรอ่ะ
ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ตั้งแต่ที่รู้ว่าคุณน่ะ หักหลังฉัน ทำเรื่องชั่วๆนี่กับฉัน คุณหลอกลวงฉัน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสมบัติพวกเนี้ย ฉันไม่ต้องการมันแล้ว แล้วฉันก็จะไม่มีวันยกให้พวกแกด้วย ออกไปจากบ้านฉัน ออกไปจากบ้านหลังนี้
เชิญแกเฉาตายไปคนเดียวอ่ะ
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนไม่จีรังยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ เงินทอง หรือสิ่งของใด ก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น